สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะเป็นผู้ชายกันนะคะ เป็นผู้ชายที่เสียงเป็นผู้หญิง แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปจีบสาวกัน กับหูฟัง beyerdynamic เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ภายในกล่องจะมีหูฟัง ไมโครโฟนนะคะ แคปซูล ขนาด เก้าจุดเก้า มิล สายอนาล็อก หนึ่งจุดสอง มิล แล้วก็สาย ยู เอส บี สองจุดสี่ มิล เป็นยี่ห้อที่มืออาชีพใช้ทำเพลงกันเยอะ ยี่ห้อเก่าแก่เกือบร้อยปี จะเป็นยังไงถ้าเราเอามาใช้ในการเล่นเกม ฮัลโหลครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ พี่มาส่งของแก๊งเองอยู่ไหน
ผมอยู่เหมืองแต่ว่าผมอาจจะชวนพี่พาพาผมไปจีบสาวหน่อยได้ไหม
ได้ มอมามอมอมานี้
มาเร็ว
พี่พี่มีแล้วเดี๋ยวพี่พาไปหาสาวอะ
I told her meet me in the back. That ass fat and she don't know how to act. When she back that thing up on the,
นิดนึงอะ อืม
it's a wrap.
มา มอมา
Take it to the
โอ้ยสาวสาวเพียบเลย คนนี้เหรอ
นิดหน่อย สวัสดีครับ
มอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่สาว
กระชับมิตรนะไม่เสียพี่ที่
อุ้ยทำไมเสียงหวานจังอ่ะ
พี่สาวโสดไหมครับ
เหลือค่อยว่ากันที่หลัง story มันเป็นเรื่องต่อไปอีก
โสดสนิทเลยครับ
ถ้าถ้าผมยังไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ยแบบเพิ่งมาอะไรเงี้ยตังก็ยังไม่ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยพี่สาวจะแบบพอมีใจให้ผมไหม
มีครับแบบพร้อมสร้างไว้ด้วยกันเลยอ่ะ
โอ้ย พี่สาวชื่ออะไรนะกระต่ายเหรอ
ใช่ครับชื่อกาตุย นี่ใช่ไหมครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อม่อนะ
ชื่อหม้อ
ใช่ครับ
ฮะหม้อเลยเหรอ
ไม่ม่อม่อแค่ชื่อ แบบว่าชื่อคนจีนไงหลีนู่นหลีนี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้หลีม่อไง
อ๋อ
ใช่ครับใช่
งั้นตั้งชื่อว่า
ว่า
ที่รัก ได้หรือเปล่า
อุ้ยได้ครับได้ ยินดีเลยครับ ผมหาใบใบไม่เจอผมหาเจอแต่อันเนี้ย ไหนลูกสาวพี่ชื่ออะไร
ชื่อฮานะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หาหรือเปล่า
หนูหนูหนูกี่ขวบแล้วลูก
ใช่ฮะ หนูสิบเจ็ดขวบครับ
ผมจีบได้ไหมเนี่ยพี่
ฮะ โอ้เขามีแฟนแล้วดิมอเองเองนี่นะ
แฟนหล่อเท่าพี่หรือเปล่า
เออ
แล้วหม้อกูขลมดีไปเอาไปลั่นไป
ฮะแฟนแฟนแฟนเราหล่อไหม
คนแก่หลบเดี๋ยวไปขัด
อ๋อครับ
เอาแล้วหม่อหม่อหล่อเปล่า
พี่มอหล่อที่สุดเลย
อืม กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
โอ้โห สายเปย์ด้วยดู
กระเป๋าหกหกสี่สามครับ
ไอ้เหี้ยบาท
มอไม่สนใจจีบพี่มั้งเหรอเอามา พี่เลข
เฮ้ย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 เดี๋ยวเขาไปฟ้องแม่นะเดี๋ยวเขาไปฟ้องหมาเขานะ
พี่เลข หกแปดสามไม่ใช่
ฮะ
ก็ก็ก็อยากอยากโดนเป็นคนจีบบ้างไงเอามาให้ตังค์พี่บ้างมา
สองแปดเจ็ดครับหม้อ ใช่ สองแปดเจ็ดครับ
เอ๊ะ <laughs> ผมไม่เอาผู้ชายผมเอาแต่ผู้หญิง
โอ้จบละ
โอ้ตายแล้ว
แล้วพี่ไปคาบดอกไม้ทำไมเนี่ยหน้าดึงอ่ะ
อ่ะดิต้องใช้ปากดึงนะหมอ
เอีย
<laughs>
อิว
ยิ้ว
อิ๋ว อิ๋วน่ารักจัดเลย
ว่าหนูไปเรียนๆก่อนนะ
อิ๋ว
คุณคุณคุณผู้หญิงชื่ออะไรคะ
ชื่อน้อยหน่าครับใช่ครับ
น้อยหน่ามีหวานใจอะยัง
โอ้
เอ้า พี่ทำไมอ่ะ
เขาเขินเองไง
พี่พาใครมาเนี่ย
แก๊งพี่
พี่ปั่นหนูปะเนี่ย
ไม่ปั่นคนในแก๊งพี่พอดีน้องพี่
น้อยน้อยน้อยหน่ามีเบอร์ไหมคะ
มีครับมี
แต่น้อยหน่าเขาไม่ค่อยมาดิใช่ปะ
เดี๋ยวหนูมาทุกวันเลย
พอ
ใช่เหรอคุณจะมาคุณคุณจะมาหาผมทุกวันเลยเหรอจริงเหรอ
พี่ปั่นหนู ตัวเลย
งั้นผมขอเบอร์ไว้ได้ไหม
เจ็ดห้าศูนย์แปดครับโลเขาจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
พี่
ทำไมอ่ะน้อยหน่า
หนูเขิน
ไม่เห็นต้องเขินอะไรเลย
ผมผมโทรถูกไหมอ่ะ
อ่ะ
เจ็ดห้าศูนย์แปดครับ
เอ้า
พ่อ
โทรผิด
พี่ว่าเองเบอร์หน้าเนี่ย
ผมไม่ได้เบอร์ ผมหูไม่ดี
โหพี่อุตส่าห์โยนให้เองก็ไม่เล่นเนาะ
นะ แต่ก็เห็นว่าได้เบอร์นะเมื่อกี้
เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ
โอ้
อืมก็จะเป็น น้อยหนาหม้อ
เข้ากันตรงไหนวะ
หนาหม้อ
เอาเอาเดี๋ยวใจเย็นนะ ผมไม่ยังไม่มีหวานใจเนาะ
ก็นี่ไงว่าที่เองว่าที่หวานใจเองไงหมอ
แล้วแล้วแล้วปกติน้อยหน่าอยู่ไหนอ่ะไม่ได้เล่นที่นี่เป็นหลักเหรอ
ไม่ครับปกติเป็นเชฟอยู่ เอ ที เค ครับ
มาอยู่กับหม้อดีดีกว่าเดี๋ยวหม้อดูแลเอง
ใช่ โอ้ย
หมอ เดินแรงไป ยอด
พี่ไม่เชื่อพี่หรอก
อ่ะพี่อืมเองก็
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยว
โลเขาจริงโลเขาจริง
เสียงเขาหวานไปอ่ะ
ผมดูแล
โลเขาโลเขา
พี่เชื่อไหมว่าหนูตามหาคนแบบเนี้ยมานานมากแล้ว
อ้าวไม่ไปอีกละไอเฮียนไปอีกละ
อ้าว
เขาเขาเขินก็เขินตามเลยทำไงดีวะ คุณอย่าเขินดิผมเขินตามเลยเนี่ย
แต่คนนี้ไม่เหมือนใครนะน้อยหน่าคือเขามีอะไรที่พิเศษแบบมากอะ
ไม่ ไม่เหมือนจริงๆอ่ะพี่
ใช่เพราะผมหล่อและใหญ่มากจบไหมพี่
ฮะ ไอเทวะมันต้องฟัก
วัดกูปะล่ะ
<laughs>
เอ้ย
คำนี้คิดเข้าใจไม่เข้าตาเลยว่ะวัดปะล่ะ
พี
คำพูดไม่เข้าหูเลย
่
ว่าไง
อันนี้เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ
เปิดออกมาใหญ่กว่านี่จบเลยนะเทวะมาท้าเนี่ย
เออเออ
ยี่สิบครับยี่สิบครับเอ้ยเสียงเด็กอยู่เฮ้ย
โอ้มันแก่
เป็น แอล จี บี หรือเปล่า
ผมเป็นให้คุณได้ทุกอย่าง คุณชอบแบบไหน
Sorry, children.
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูได้ยินเสียงโอ้ยเมื่อกี้ละลายไปกับโต๊ะเก้าอี้แล้วมั้งนะ
โอ้ยพี่
ลงไปกองกับพื้นแล้วมั้ง
หนูนี่หมอบแล้วจริงๆหนูเป็นคนที่ดุมากเลยนะแต่พอมาเจอหมอแล้วแบบตัวเล็กไปเลยอ่ะ
ไม่เสียงคุณอ่อนจะน่ารักไม่ดุเลยนะ
<coughs>
ไม่ขู่ครับไม่ขู่
ไม่ไม่ใช่ครับเจ็บคอ
งั้นเข้ามาแล้วโทรหาผมเลยนะเดี๋ยวผมไปโพลิกต่อก่อนนะ
ได้ครับได้
คุณพอมีเสียงจุ๊บให้ผมไหม
จุ๊บอะไรอ่ะ
แบบหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ย
จะดีเหรอ
เอาแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่เอาเอาที่แบบชอบเอาที่สบายใจว่าแบบโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
จุ๊บจุ๊บ
น่ารัก
เออ
บ๊ายบายนะคะจุ๊บ
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้ลองจีบสาวกับ ไฟว์ เอ็ม ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปลองกับเกมยิงกันบ้าง
Oh shit. It's over. I ain't crazy. We did it. Перезаряжаюсь! Вот это очень плохо. Oh, come on! I'll gut you like a pig! Oh, come on!
ไม่ขยับมา
We did it.
เฮียไม่ได้มีตัวเดียวเหรอ
They're on us. Careful.
อะไร
ตัวไมโครโฟนเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่าเสียงยังเบาอยู่นะคะ บวกกับเราเนี่ยเป็นคนที่พูดเสียงเบาด้วย แต่แลกมากับเสียงรบกวนที่น้อยลง จะสังเกตว่าระหว่างที่เล่นเกมเนี่ยแทบไม่ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดกับเมาส์เลย เดี๋ยวเราลองไปถามเพื่อนกันว่าเสียงไมค์ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ฮัลโหลครับ
เจฟครับเสียงไมค์อันนี้เป็นไงบ้างครับ
โคตรเบา
เสียงเสียงเบาแล้วก็นุ่มนวล
มันมันเบาแล้วมันแหลมปะหรือว่า
ไม่แหลมไม่แหลมนะเสียงทุ้ม
อ๋อโอเค
โอเคนี่คืออะไร
ไม่ตอนแรกตอนแรกลองไมค์อันนี้แล้วอัดเสียงแล้วก็ฟังดูแล้วรู้สึกว่าเสียงมันแหลมแหลม
เสียง อ๋อก็เสียงปกตินะ
เออถ้าถ้าเทียบกับไมค์อันเดิมก็แค่เหมือนเดิมแต่เบากว่าอย่างงี้ปะ
นุ่มลง นุ่ม นุ่มขึ้น
ใช่นุ่มนุ่มนุ่มขึ้น
ใช่เหรอมันนุ่มขึ้นเหรอ
ใช่เสียงไม่มีลมไม่มีอะไรไงกระแทกเงี้ย
ใช่ ฟังฟังเข้าหูดิ เออ
เออปกติ
อ๋อ
ไม่มี
เสียง
ปุบปับปุบปับ
ไม่ใช่มันจะปุบปะปุบปะเออ
เออเออเข้าใจละ
เข้าใจนะโอเคนุ่มละมุน
thank you thank you
โอเค test ไปว่ะต้น test ไปว่ะ
เอามาตัวเก่ามาให้กูมา
กูกูอยากให้มึงลองหูฟังอันนี้มากเลยต้นมึงรู้ไหมเสียงหูฟังดีชิบหายเลย
นั่นแน่
เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่
ป้ายยากันอีกแล้ว
ราคาเต็มห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เท่าไหร่ เท่าไหร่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  เอาไว้ตรงนั้นก่อน
ไอ้ต้นมึงต้องมึงต้องลองฟังอันเนี้ยเสียงแบบมันแยกเสียงทุกอย่างเลยเว้ยคือดีมาก
surround เลยรอบทิศทาง
เออได้ยินชัดมาก
แปดจุดศูนย์หนึ่งเปล่าแปดจุดหนึ่งอะไรเงี้ย
คืออะไรอะ
แบบระบบปฏิบัติการเสียงอะยิ่งกว่าเจ็ดจุดหนึ่งไง
ไม่รู้อ่ะ
สเตอริโอ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ระบบปฏิบัติการเสียงยิ่งกว่าเจ็ดจุดหนึ่ง
ถ้ามึงมาถ้ามึงมาบ้านกูแล้วมึงอยากลองมึงบอกนะกูอยากให้มึงลองมาก
สิบ สิบจุดห้า
มึงไม่ให้กูเข้าบ้านมึง
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะต้น
ก็กูเคยไปแล้วแต่มึงไม่ให้กูเข้าบ้านมึง
อ๋อ
ตอนนั้นมึงมาตอนตอน
ไล่ออกนอกบ้านเหรอ
<laughs> ตอนนั้นมึงมาทำไมวะกูลืม
ส่งส่งกะเพรากับรับมึงไปกินเหล้าไง
เออแล้วมึงจะได้เข้ามาได้ไงอะ
สองรอบ ยังบอกขนาดกูปวดเยี่ยวมึงบอกเออไปเยี่ยวที่ร้าน
ใช่เหรอ <laughs> ทำไมกูทำแบบนั้นอะ
ทำไมโหดร้ายขนาดนี้อะ
กูบอกกูปวด
อ่ามาสำหรับตัวหูฟังนะคะที่รองหูฟังของเขาถอดได้ตัว driver ถูกปรับแต่งโดยเฉพาะสำหรับการเล่นเกมตรงปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยกดค้างไว้สามวิจะเป็นโหมดที่ได้ยินเสียงจากภายนอกแล้วก็กดหนึ่งครั้งจะเป็นการปิดไมค์ แนวเสียงของ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ มีการเพิ่มเบสขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นพี่อย่าง เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ สามศูนย์ศูนย์ แต่ไม่กลบเสียงอย่างอื่น ทำให้เสียงเท้าในการเล่นเกมไม่หายไป ยังคงชัดเจนอยู่ มีเวทีเสียงในระดับกลางไปค่อนข้างกว้าง และการจับตำแหน่งเสียงเท้า หรือเครื่องดนตรียังคงแม่นยำ แล้วก็มีชิปเสียง แด ซี เอ เอ็ม พี ในตัว ทำให้รายละเอียดเสียงต่างๆมีความชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ต้องซื้อ sound card เพิ่ม หลังจากได้ลองใช้ในการเล่น ไฟว์ เอ็ม กับ Cyberpunk ดูนะคะ หูฟังของเขาทำออกมาได้ดีมาก ไม่มีที่ติเลย จะเอาไปใช้กับมือถือ แล็ปท็อป หรือใช้คู่กับไมค์ที่มีอยู่ก็ได้ แล้วก็คิดว่าจะทำยังไงให้ทุกคนได้ยินเสียงจากหูฟัง เพราะเสียงที่อาจจะเป็นเสียงจาก Audio Desktop ก็เลยเอาหูฟังเนี่ยไปครอบไมค์ดู
No es que seas mala, sino que te ha ganado el placer. A las doce me llama, yeah, yeah, porque ella quiere placer.
ปรากฏว่าเสียงที่ได้ยินจากไมค์เนี่ยก็ไม่เหมือนเสียงที่เราได้ยินจากหูฟังอยู่ดี การทดลองนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านนะคะ ถ้าใครที่อยากจะลองหูฟังสามารถไปลองได้ที่ช็อปใกล้บ้าน ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลย สั่งผ่าน LAZADA Shopee ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประกัน สอง ปีนะคะ
เค้ามี Facebook กับ TikTok ด้วยนะ เผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว